คอมเมนต์ชาวเวียดนาม วอลเลย์บอลหญิงไทย คว้าชัยเหนือเวียดนาม สามต่อหนึ่ง เซต เหมาแชมป์ ซี วี ลีก สอง สนาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะทีมชาติเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ผงาดคว้าแชมป์ ซี วี ลีก ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ทั้งสองสนามนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เซตแรกนะครับทั้งสองฝ่ายทำได้ดีทั้งคู่นะครับทำให้ในช่วง หก สกอร์แรกออกมาค่อนข้างสูสีเลย จากนั้นสาวไทยอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับทำคะแนนหนีห่างเป็น สิบสองต่อเจ็ด นะครับ แม้ว่าเวียดนามจะพยายามในช่วงหลังนะครับ แต่ไทยก็ปิดเซตไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ มาเซตที่สองครับเวียดนามพยายามแก้เกมอย่างสุดความสามารถนะครับทำให้เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน เก้าต่อหก นะครับ แต่ทว่าทีมชาติไทยก็ใส่เกมรุกอันต่อเนื่องกลับมาแซงนำรวด สิบแปดต่อสิบสาม ก่อนจะขึ้นเซตพอยต์นะครับที่ ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด และสุดท้ายก็ปิดเซตไปได้ในแต้มถัดไป มาเซตที่สามนะครับทั้งสองฝ่ายกลับมาสูสีกันอีกครั้ง ไม่มีใครทำแต้มหนีใครได้นะครับจนมาเสมอกันที่ เจ็ดต่อเจ็ด ก่อนเวียดนามจะได้แต้มต่อเนื่อง จนขึ้นนำ สิบสองต่อแปด ก่อนจะยืดระยะห่างเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และปิดเซตนี้ไปนะครับเป็น ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า มาเซตที่สี่นะครับสาวไทยกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเซตนะครับ แปดต่อสาม พร้อมทิ้งห่างเป็น สิบหกต่อเก้า ก่อนจะไหลยาวนะครับทำ เก้า แมตช์พอยต์นะครับแล้วก็ปิดเกมนี้ไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ผงาดคว้าแชมป์ ซี วี ลีก ได้ในปีนี้นะครับทั้งสองสนามเลย เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง อย่างเช่นชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามอ่อนแอกว่าพวกเขาทุกด้านรวมทั้งโค้ชด้วย ดังนั้นปล่อยให้เวียดนามเล่นแบบอิสระอาจส่งผลให้ผลงานดีขึ้น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า บี หนึ่ง เวียดนามไม่ดีขึ้นมาหลายปีแล้วสำหรับทีมชาติเวียดนาม ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เมื่อวานผมคอมเมนต์ว่าหลายคนหวังว่าเวียดนามจะชนะไทยบนแผ่นดินของตน แต่มันยากเกิน เหมือนเก็บดาวจากฟ้าระดับของเขาสูงกว่าเรามาก ปัจจุบันถ้าเทียบทั้งสองทีมแล้วอัตราส่วนเป็น หกสิบต่อสี่สิบ โอกาสไทยชนะมากกว่า ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าโค้ชไม่มีกลยุทธ์ที่ดี เวียดนามควรจ้างโค้ชชาวต่างชาติมาพัฒนา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า โค้ชไม่รู้จะทำอะไรปล่อยให้นักกีฬาเล่นอย่างสิ้นหวัง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาคอมเมนต์ว่าตอนนี้ไทยสู้กับเวียดนามสบายๆมากเลย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่าเอาหน้าสาวๆทีมเขามีขุมกำลังที่แกร่งกว่ามาก มีผู้เล่นสี่คนเล่นในต่างประเทศ แน่นอนว่าเก่งกว่าเราแพ้ก็ไม่เป็นไร ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมเวียดนามต้องฝึกซ้อม บี หนึ่ง อย่างถูกต้องเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับน่าจะไล่โค้ชออกซะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ายิ่งเล่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้นสไตล์การเล่นแย่จับได้หมดเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไทยยังคงรักษาเสถียรภาพของผู้เล่นได้ดี ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่าฉันสนับสนุนคุณสุดหัวใจแต่เมื่อได้พบกับประเทศไทยฉันรู้ว่าไม่มีทางที่เราจะทำได้แบบนั้น ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามน่าเชิญโค้ชชาวต่างชาติโชคไม่ดีที่มีแต่ลูกเล่นเก่าๆสำหรับโค้ชต้วนเกียรติจะแพ้ทั้งอินโดและฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยไทยอยู่ในระดับที่สูงกว่า เวียดนามตอนนี้ยังเอาชนะพวกเขาไม่ได้ความต้องการของฉันคือเล่นให้มันดีและไม่แพ้แบบแต้มห่างเกินไป แค่นี้ถือว่าโอเคมากเวียดนามสู้ๆคอมเมนต์ต่อไปครับ เวียดนามเล่นดีแต่ไทยมีคลาสเกินสู้ไม่ไหว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเวียดนามเล่นได้อย่างเชื่องช้ามีโอกาสโต้กลับมากมายแต่ไม่มีแต้มพวกเขาชนะด้วยการจ่ายบอลหนึ่งและสองแบบนั้นได้อย่างไร ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าทำไมทุกครั้งที่เราพบกับทีมชาติไทยเวียดนามจึงโชคไม่ดีเสมอในขณะที่เมื่อเราพบกับฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเราก็แสดงให้เห็นถึงระดับชั้นเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับแพ้ก็คือแพ้หากคุณชนะคุณจะเหมือนกับมังกรหรือนกฟีนิกซ์แต่ถ้าคุณแพ้คุณจะโดนโทษทุกอย่าง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไทยยังมีคลาสกว่าเวียดนามมากพวกเขามีความสม่ำเสมอมากขึ้นและได้แสดงระดับชั้นของตนในภูมิภาคตลอดหลายปีที่ผ่านมาและทีมชาติไทยพวกเขาเก่งทั้งร่างกายและทางเทคนิค เวียดนามสภาพร่างกายอย่างย่ำแย่เทคนิคของคนรุ่นใหม่ ก็ดีในตอนนี้ แต่ก็ต้องใช้เวลาเพื่อสะสมทักษะให้มากขึ้น ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไทยเล่นดีเกินไป เวียดนามก็เล่นดีนะ แต่คุมสติกันไม่ค่อยอยู่ คอมเมนต์ต่อไปครับ การติดท็อป สิบสี่ ของไทยไม่ใช่เรื่องง่าย เราจะฝึกให้นานขึ้นอีกหน่อย และต้องลงทุนอีกมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยมีความรู้มากกว่า ในด้านการจัดการมีเพียงผู้บริหารที่ดี เท่านั้นที่จะมีนักกีฬาที่ดีได้ และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่าต้วนเกียรติแสดงให้เห็นแล้วว่าเราแพ้ตั้งแต่เข้าสนาม ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า บิดทูเยนมีส่วนช่วยให้ทีมเวียดนาม สู้กับทีมของไทยได้ แต่ทีมของเราก็ยังไม่ดีพอ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าบอลแรกมันแย่มากทั้งชาย ทั้งทีมชายและทีมหญิงของเวียดนาม ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ